สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็ขอพาทุกท่านมาเก็บนะคะ รายละเอียดเรื่องป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นค่ะ ตอนที่ 10 แล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์สนุกๆนะคะ <laughs> น่ารักดีค่ะ เมื่อหลี่เหวยนะคะนางเอกของพวกเรากับองค์ชาย 6 นะคะ เล่นกันพอแล้วนางก็เดินมาส่งองค์ชาย 6 ที่หน้าตำหนักค่ะ องค์ชายนะคะก็หันมาย้ำกับนางว่าต้องตั้งใจสอบเอาที่ 1 มาให้ได้นะ ตอนนั้นนะคะซ่งอู่ค่ะก็แอบได้ยินพอดีก็เลยคิดวางแผนการขึ้นมาในหัวนะคะ ต่อมาเมื่อมีการสอบเนี่ยแม้ลีเวยจะเขียนได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก แต่ก็ถือว่าดีกว่าของคนอื่นค่ะ มีเพียงนางแล้วก็สร้างกวนเท่านั้นที่เขียนคำตอบให้มัวมัวแต่ว่าสร้างกวนก็เขียนในแบบของนางทำให้มัวมัวก็ติเตียนยกใหญ่ ส่วนคนอื่นๆกลับส่งแค่กระดาษเปล่าตามที่ได้ตกลงกันไว้นะคะ แต่ว่าเหยียนมัวมัวก็รู้ทันเพราะว่าพวกนางเนี่ยอยากให้ลีเวยได้ที่หนึ่งจึงทำเช่นนี้ค่ะ แต่ก็ต้องเสียใจด้วยเพราะว่าลีเวยไม่ได้ที่หนึ่งนะคะ ทุกคนต่างก็พากันมองหน้าว่าเป็นใครไปได้อีกนะฮาวเจียเองก็ร้อนตัวรีบปฏิเสธว่าไม่ใช่นางนะ นางก็ส่งกระดาษเปล่าเหมือนกัน เหยียนมัวมั่วจึงเฉลยว่าก็เป็นแม่นางซ่งอู่ที่ฮูหยินเหอเนี่ยส่งให้เข้ามาเรียนด้วยไงล่ะซ่งอู่ก็เดินเข้ามาอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องแล้วก็เอ่ยทับถมหลี่เว่ยที่ไม่อาจได้ที่หนึ่งอย่างตั้งใจ เรื่องเหมือนจะจบแค่นี้นะคะ แต่ว่าเหยียนมัวมั่วกลับไม่ยอมจบค่ะ ก็บอกให้ไปฟ้องพระชายา ให้เอาผิดพวกองค์ชายด้วยที่ไม่สั่งสอนพวกนาง จนกล้าทำเช่นนี้กับการเรียนซงอู่ก็เห็นว่าเรื่องนี้ชักจะไปกันใหญ่ก็จึงทำหน้าเสียขึ้นมา นางไม่คิดเลยว่าแค่นางอยากแกล้งลีเว่ยจะทำให้องค์ชายต่างๆต้องเดือดร้อนไปด้วย แต่นางก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เป็นลีเว่ยเสียอีกที่ขอร้องเหยียนมัวมัวด้วยการเดิมพันว่าหากการสอบครั้งต่อไป นางสอบได้ที่หนึ่งทั้งหมด เหยียนมัวมัวต้องห้ามฟ้องเอาผิดพวกองค์ชายเป็นเด็ดขาดแต่หากนางทำไม่ได้ก็ขอให้เหยียนมัวมัวเอาผิดที่นางเพียงคนเดียว เหยียนมัวมัวก็ตอบตกลงนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถึงหูของฮูหยินเหอ นางนะคะเรียกเขามาตำหนิค่ะที่ปล่อยให้ลีเวยทำตัวละเมิดกฎเช่นนี้ซงอู่ก็รีบออกหน้าบอกว่าไม่ใช่ความผิดขององค์ชายหกเสียหน่อย แต่เป็นความผิดของหลี่เวยสู้ไล่นางไปเสียแล้วก็หาฮูหยินคนใหม่เนี่ยมาแต่งงานกับองค์ชายหกดีกว่า ฮูหยินเหอก็บอกว่าจะลองคิดดูทำเอาซ่งอู่นะคะก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยค่ะแต่องค์ชายหกก็รีบพูดสวนขึ้นมาทันควันว่าไม่ต้องหรอกเขาตัดสินใจแล้วว่าลีเหวยเนี่ยจะเป็นเพียงภรรยาคนเดียวของเขาไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตามขอเสด็จแม่ไม่ต้องเป็นกังวลพูดแล้วก็หันหลังออกจากตำหนักไปเลยซงอู่นะคะที่ได้ยินก็เสียใจมากแต่ก็ไม่วายวิ่งตามเขาออกไปด้วยหาว่าลีเหวยนั้นทำเสน่ห์ใส่เขาเป็นแน่เขาก็เตือนนางให้พูดจาดีๆหน่อยตามธรรมเนียมนางต้องเรียกลีเหวยว่าพี่สะใภ้ด้วยซ้ำตอนนั้นเขาหันไปเห็นลีเหวยอยู่ตรงนั้นพอดีจึงไล่ให้ซงอู่กลับไปก่อนลีเหวยขอโทษที่ทำให้เขาต้องมาเดือดร้อนด้วยแต่ตอนนี้ไปนะคะนางก็สัญญาว่าจะตั้งใจเรียนเอาที่หนึ่งมาให้ได้เขาหันมามองด้วยสีหน้าที่อมยิ้มบอกนางไปว่าทั้งเขาและนางเนี่ยต่างก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันหากยังมีเขาอยู่เจ้าไม่ต้องกลัวอะไร ลีเวยแอบนะคะเลยแอบถามเขาว่าเนี่ยไม่โกรธนางหรือเขาก็ส่ายหน้าพร้อมกับยิ้มให้แล้วก็เลยทำให้นางนะคะยิ้มออกค่ะแล้วก็บอกว่าให้พ่อครัวหลิวเนี่ยทำเม็ดบัวต้มไว้ให้คืนนั้นเองหลี่เว่ยนะคะก็นำสิ่งที่นางเขียนน่ะให้เขาดูก็ปรากฏว่านางทำได้ถูกต้องหมดเลยค่ะก็ทำให้เขาเอ่ยชมนางว่าเก่งมากตอนนั้นนะคะพระเอกก็สังเกตว่านางเนี่ยแต่งหน้ามาด้วยจึงถามไปว่าแค่มาเรียนหนังสือทำไมต้องแต่งหน้าด้วยทำให้นางนั้นรู้สึกเขินอายค่ะแต่ก็บอกไปว่าผู้หญิงก็ย่อมรักสวยรักงามเป็นธรรมดาก่อนจะลุกขึ้นทำทีจะเดินหนีนะคะแต่เขาก็รั้งแขนของนางเอาไว้บอกว่าอีก 2-3 วันนะเขาจะไปจินฉวนกับพี่สามนางอยู่ทางนี้ก็ให้ระวังตัวด้วยเขาจะให้ซูเซินอยู่เป็นเพื่อนหากมีอะไรก็ให้จดหมายไปบอกเขาได้เขาบอกให้นางรอเขากลับมาแล้วก็ตั้งใจสอบให้ได้ที่หนึ่งก็พอหากกลับมาแล้วเขามีเรื่องจะคุยกับนางด้วยล่ะลีเว่ยนะคะพยักหน้ารับทราบแล้วก็ค่อยๆเดินออกมาอย่างหวั่นไหวค่ะองค์ชายหกก็เช่นกันนะคะการมองตานางเช่นนี้ก็ทำให้เขาเองก็รู้สึกดีไม่น้อยทีเดียว ในวันต่อมาพวกนางก็ออกไปส่งองค์ชายสามแล้วก็องค์ชายหกที่หน้าวังเพื่อเดินทางไปจินฉวนองค์ชายหกและหลี่เหวยนะคะมองตากันอย่างเข้าใจเขายังย้ำให้นางรอเขากลับมานางก็ยังคงสัญญาว่าจะสอบเอาที่หนึ่งมาให้ได้ในส่วนขององค์ชายสามนั้นก็ตั้งท่านั่งบนหลังม้าอย่างองอาจให้คนวาดรูปตัวเองนั้นเก็บไว้ชื่นชมก่อนที่จะหันมาสั่งลาสาวๆแล้วก็ออกเดินทางแต่เมื่อเขาออกเดินทางลับตาไปเท่านั้นสาวๆของเขาต่างก็ชูมือขึ้นด้วยความดีใจที่องค์ชายสามเขาไปเสียทีรีบวิ่งไปหาเหล้าแล้วก็ไพ่นกกระจอกกันทันทีทำเอาซูเซินที่ไม่เคยรู้มาก่อนถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกไปเลยเมื่อเห็นกริยาของพวกนางเช่นนี้ ต่อมาในการสอบจัดดอกไม้ หลี่เหวยนำผักผลไม้มาจัดแจกัน มัวมัวที่สอนเห็นว่านางทำได้ดีทีเดียว และยังตั้งใจศึกษาผักผลไม้ต่างๆมาเป็นอย่างดีอีกด้วย จึงชมนางต่อหน้า ก็ทำเอานางดีใจไม่น้อย เมื่อมัวมัวตรวจเสร็จแล้ว หลี่เหวยก็ยังดึงเอาสตรอเบอรี่ให้ฮาวเจียแล้วก็สร้างกวนกินกันอย่างอร็ดอร่อยอีกด้วยทำเอาซ่งอู่แอบอิจฉา ดึงเอาดอกไม้ของตัวเองมากินอย่างเซ็งๆแทน ทางด้านขององค์ชาย3แล้วก็องค์ชาย6นะคะ ทั้งสองเดินทางมาถึงชายแดนระหว่างจินฉวนและชินฉวนแล้ว คืนนั้นก็ต้องแวะพักแรมกันในป่า องค์ชาย3ก็บ่นเสียยกใหญ่ เพราะเขาเนี่ยไม่เคยนอนกลางดินกินกลางทรายเช่นนี้มาก่อน ตอนนั้นเองก็มีพวกโจรมาดักปล้นพวกเขา องค์ชาย3กลัวมากรีบเอาข้าวของให้มันไป แต่พวกมันก็ยังไม่ไป องค์ชาย6เลยบอกว่าพวกมันกะจะฆ่าเราปิดปาก เพราะพวกมันเนี่ยไม่ใส่ผ้าคลุมหน้ามาเลย แล้วก็เป็นอย่างที่คาดเดาไม่มีผิด พวกโจรต่างก็หวังจะสังหารทั้งสองเสีย ทำให้องค์ชาย3กลัวมาก แต่แล้วองค์ชาย6ก็แสดงฝีมือออกมา เขาสามารถปราบพวกโจรนับสิบได้อย่างง่ายดาย แล้วก็จับตัวไปส่งให้ทางการของจินฉวนในเวลาต่อมา องค์ชาย3เองก็ถึงกับอึ้งไปเลย เพราะไม่เคยคิดว่าน้อง6จะมีวิชาเช่นนี้มาก่อน เมื่อพวกเขาเดินทางเข้าสู่จินฉวน ก็แวะที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง ระหว่างนั้นองค์ชาย3ก็เห็นเหล่าสาวงามกลุ่มหนึ่ง เข้ามาซื้อของกินในโรงเตี๊ยม ก็อดที่จะเจ้าชู้ไม่ได้นะคะ หวังจะกวาดต้อนพวกนางเนี่ยให้ไปเป็นแม่นางแห่งฤดูกาลในคอลเลกชันของเขาให้ได้ค่ะ จึงวางมาดป๋านะคะ โชว์จ่ายเงินค่าอาหารให้กับพวกนางเองแต่ตอนนั้นเนี่ยองค์ชาย6ก็ดึงตัวเขาไปเสียก่อน ก็ทำให้องค์ชาย3เขาไม่ได้สานสัมพันธ์กับพวกสาวๆต่อนะคะ เมื่อทั้งสองได้เข้าพบประมุขจินฉวน ก็ถูกพระองค์ต่อว่าเรื่องที่ส่งเงินมาแค่บางส่วน องค์ชายสามพยายามใช้สายสัมพันธ์อันไกลเนี่ยทางฝ่ายแม่เรียกท่านประมุขว่าเสด็จลุง หวังจะเกลี้ยกล่อมแต่งานนี้ท่านประมุขกลับไม่เล่นด้วย องค์ชายหกจึงให้เหตุผลว่าพวกเขาเพิ่งนำเงินไปช่วยเหลือตาลฉวน จึงไม่เหลือเงินคงคลังเลย ที่นำมาใช้หนี้ก่อนก็เป็นการจัดเก็บหนี้ภายในมาให้ และจะขอแบ่งเป็น3งวด แล้วก็จะจ่ายคืนพร้อมดอกเบี้ยแต่ประมุขจินฉวนก็ยังไม่ยอมตกลง เขาบอกว่าเรื่องอุทกภัยของตาลฉวนนั้นไม่เกี่ยวอะไรกับจินฉวน จึงไม่อยากให้ใช้มาเป็นข้ออ้าง องค์ชายหกจึงใช้ความฉลาด พูดอย่างเชิงไปว่าที่ท่านประมุขต้องการเรียกเก็บหนี้โดยเร็ว ก็คงเพราะอยากมีเงินไปปราบพวกโจรใช่หรือไม่ ระหว่างทางพวกเขาก็เจอกลุ่มโจรเหมือนกัน แต่ก็ได้จับตัวส่งทางการไปแล้ว หากเป็นปัญหานี้ชินฉวนของเรายินดีจะส่งกองกำลังทหารม้ามาช่วยปราบพวกโจรเอง จะทำให้จินฉวนสงบสุขและประหยัดเงินในการปราบโจรลงได้มาก พอประมุขจินฉวนได้ยินสิ่งที่เขาพูดก็แอบนึกในใจถึงความเฉลียวฉลาดขององค์ชายหกผู้นี้ ก็เลยยินยอมจะให้เขาแบ่งจ่ายหนี้เป็นงวดๆได้ พร้อมกับขอความช่วยเหลือเรื่องที่จะช่วยปราบโจรอีกด้วย ในระหว่างนั้นพระองค์ก็สนใจวิธีการทวงหนี้ของทั้งคู่ เพราะทางจินฉวนเองก็มีหนี้เก่าที่ไม่อาจเรียกเก็บได้เหมือนกัน องค์ชายสามจึงฉวยโอกาสเล่าเองเสียยืดยาวไปเลย เมื่อเสร็จภารกิจในท้องพระโรงแล้วประมุขจินฉวนก็ออกมายืดเส้นยืดสาย ทหารของเขาก็เข้ามารายงานว่าหนี้ที่ทางชินฉวนเก็บมาได้นั้นส่วนใหญ่เป็นฝีมือขององค์ชายหกผู้นี้ทำให้ประมุขจินฉวนก็พอใจในตัวเขามาก ตอนนั้นพระชายาแล้วก็องค์ชายหยวนชีก็เข้ามาพอดี พระองค์บอกให้องค์ชายทำตัวดีๆแบบองค์ชายหกบ้าง จะได้ช่วยงานเขาได้ หรือให้ฉลาดได้ครึ่งหนึ่งของพี่หญิงของเขาก็พอ แต่เขาก็บอกว่าถึงแม้พี่หญิงจะฉลาดปานใด อีกหน่อยก็ต้องแต่งงานออกไปแล้ว พระชายาเองก็เป็นกังวลเรื่องที่ลูกสาวยังไม่ยอมแต่งงาน ประมุขเองก็ยังให้ท้ายนางอีกด้วย แต่ทั้งสองตอนนี้ก็เริ่มสนใจองค์ชายหกขึ้นมาเสียแล้ว จึงมีแผนการบางอย่างในหัวของพวกเขา คืนนั้นก็ทางหลี่เหวยก็อดคิดถึงองค์ชายหกไม่ได้ ตอนนั้นสู่เซินก็นำบทกลที่องค์ชายหกฝากเอาไว้ บอกว่าหากจะมีการสอบโดยอย่างมั่วๆนั้น นางติดตามฮูหยินเหอมานาน และฮูหยินเหอชอบบทกลบทนี้มากๆ ขอเพียงแค่หลี่เหวยท่องจำและทำความเข้าใจบทกลบทนี้ ก็จะสามารถทำข้อสอบได้แน่นอนซูเซินก็บอกว่าองค์ชายหกนั้นสนใจในตัวนางมากเลย นางกลับแย้งว่าเพราะเขาอยากตั้งจวนให้ได้ก็เท่านั้น แต่ซูเซินก็บอกว่าไม่เกี่ยวกันเลย ขอแค่องค์ชายหกทำผลงานที่จินฉวนได้ดี กลับมาก็ได้ตั้งจวนแล้ว หลี่เวยจึงสงสัยว่าแล้วจะให้นางสอบให้ได้ที่หนึ่งทำไม ซูเซินเกือบจะหลุดปากบอกความจริงแต่ก็ยั้งเอาไว้ และบอกให้นางตรองดูให้ดีๆ แล้วจะรู้ความหมายพวกนี้เอง ก่อนจะเดินออกไปอย่างหงุดหงิดที่ชายารองเช่นนางกลับไม่รู้ความหมายของเรื่องพวกนี้เลย วันต่อมาที่ท้องพระโรงของจินฉวนประมุขจินฉวนก็ได้ลงนามสัญญายอมรับการใช้หนี้คืนเป็นงวดงวดแต่พระองค์ก็มีคำถามเกี่ยวกับองค์ชายหกไม่น้อยทั้งพระองค์และพระชายาสนใจในตัวองค์ชายหกมากสอบถามอายุวันเดือนปีเกิดทำให้องค์ชายหกเองก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าพวกเขาจะถามไปทำไมนะดังนั้นหลังจากเสร็จภารกิจเขาจึงรีบกลับทันทีทำให้องค์ชายสามนั้นอดอยู่จีบสาวต่อไปด้วยทางด้านหลี่เว่ยการสอบวันนี้ก็เป็นไปตามคาดบทกลที่นำมาใช้สอบเป็นบทที่องค์ชายหกนั้นได้เดาเอาไว้ไม่ผิดนางจึงทำผลงานได้ดีมากจนมัวมัวแทบจะไม่เชื่อเลยแม้แต่การสอบคำนวณนางก็สามารถใช้ลูกคิดได้อย่างคล่องแคล่วจนกระทั่งผ่านไปถึงค่ำนางก็มานั่งรอองค์ชายหกที่หน้าวังพอเขากลับมานางก็ดีใจมากรีบลุกขึ้นไปต้อนรับแต่นางก็แอบทำสีหน้าเศร้าพูดเรื่องการสอบเขาเห็นว่านางทำหน้าเสียใจจึงปลอบใจนางว่าหากไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรอย่าได้เสียใจไปเลยแต่สุดท้ายนางก็เฉลยว่านางนั้นสอบได้ที่หนึ่งทำให้เขาดีใจมากพวกนางพากลับตำหนักไปด้วยความอิ่มเอมทางด้านสาวๆขององค์ชายสามตอนที่องค์ชายสามไม่อยู่พวกนางก็มีความสุขเอามากๆเอาอ่างมาแช่น้ำอุ่นๆนั่งจิบชาอย่างสบายใจแต่พอได้ยินว่าองค์ชายสามกลับมาแล้วพวกนางก็รีบดับเทียนเก็บอ่างอย่างไวแล้วก็รีบกลับเข้าห้องไข่ห้องมันทันทีทำเหมือนว่าทั้งตำหนักไม่มีคนเสียอย่างนั้นพอองค์ชายสามเข้ามาก็ไม่เห็นใครสักคนแม้แต่ชาในกายังไม่มีให้เขาจิบเลย <laughs> องค์ชายสามตลกนะคะเช้าวันต่อมาค่ะเมื่อพวกองค์ชายนะคะเข้าเฝ้าประมุขเนี่ยเสด็จพ่อก็เอ่ยชมองค์ชายสามและองค์ชายหกที่ช่วยจัดการหนี้ของจินฉวนครั้งนี้ได้เป็นอย่างดียิ่งถึงกับอนุญาตให้องค์ชายหกจัดตั้งจวนได้แล้วต้นปีหน้าก็ให้เตรียมตัวเข้าทำงานในราชสำนักอีกด้วยทั้งองค์ชายห้าและองค์ชายสามก็หันมายิ้มยินดีกับองค์ชายหกคงมีแต่เพียงรัชทายาทเท่านั้นที่ไม่พอใจเพราะเห็นเขานั้นได้ดีเช่นนี้เมื่อพวกองค์ชายออกไปแล้วองค์ชายหกก็ทูลขอเสด็จพ่อบางเรื่องเขาอ้างว่าเรื่องการตั้งจวนเป็นเรื่องซับซ้อนควรมีนายหญิงกำหนดกำกับดูแลจึงอยากจะแต่งตั้งให้หลี่เหวยชายารองของเขาเป็นฮูหยินของจวนประมุขกำลังจะทัดทานแต่องค์ชายหกก็ให้เหตุผลว่าหากเป็นหลี่เหวยคนที่เพิ่งเข้าวังคงจะไม่เหมาะสมจริงๆแต่ตอนนี้นางเปลี่ยนไปแล้วและยังสอบได้ที่หนึ่งของตำหนักในอีกด้วยหวังว่าเสด็จพ่อจะอนุญาตพอประมุขเรียกคนสนิทมาถามเขาก็ยืนยันว่าที่หลี่เหวยสอบได้ที่หนึ่งจริงๆพระองค์จึงทรงอนุญาตให้องค์ชายหกแล้วก็หลี่เหวยเตรียมตัวตั้งจวนด้วยกันก็ทำให้องค์ชายหกนั้นยินดีเป็นอย่างมาก เมื่อองค์ชายหกกลับมาถึงตำหนักก็พาหลี่เว่ยออกไปดูจวนที่เสด็จพ่อประทานให้ หลี่เว่ยมองออกทันทีว่าจวนแห่งนี้มีลักษณะเหมือนเรือนที่จี้ฉวนมากกว่า เขายังไม่ได้บอกเรื่องที่จะเลื่อนให้นางเป็นฮูหยิน แต่ก็ขอร้องนางให้อยู่กับเขาก่อน ช่วยปรับปรุงตกแต่งจวนให้เขาก่อน และยังให้นางตั้งชื่อจวนให้เขาอีกด้วย นางก็รับปากแล้วก็ช่วยทำอย่างเต็มใจนางตั้งชื่อจวนนี้ว่าสวนแห่งความสงบ เขาเองก็ยอมรับชื่อนี้ แต่ก็ไม่วายท่องบทกลที่เกี่ยวพันกับชื่อนี้ออกมา ว่าใจข้าไม่ใช่หิน จะมากลิ้งได้ใจข้าไม่ใช่ต้นหญ้า จะมาเหยียบย่ำได้ พูดจบก็แอบมองนางอย่างเศร้าๆก่อนจะเดินจากไป นางเองก็รู้สึกใจหายไม่น้อย เพราะคิดว่าหากตั้งจวนเสร็จแล้วนางก็คงต้องจากเขาไป เขาเองจะได้หาฮูหยินคนใหม่ที่ดีแล้วก็เหมาะสมกว่านาง เข้ามาในจวนนี้ ซูเซินเห็นแล้วก็ปวดใจแทน เขาบอกหลี่เหวยว่าทำไมคิดไม่ได้เสียทีนะ ไม่มีฮูหยินคนใหม่อะไรทั้งนั้น ที่องค์ชายทำเช่นนี้ก็เพราะจะแต่งตั้งให้ท่านเป็นฮูหยินนางก็ถามเขาว่าองค์ชายจะทำแบบนั้นทำไม ซูเซินก็จึงบอกว่าเพราะองค์ชายรู้ว่าที่จี้ฉวนจะวิพากษ์วิจารณ์หญิงที่แต่งเป็นอนุไม่ใช่หรือองค์ชายจึงนึกถึงท่านมาโดยตลอดอยากให้ท่านนั้นปลอดภัย แต่ท่านเองกลับไม่เคยคิดเปลี่ยนใจเลย องค์ชายก็ไม่อยากฝืนใจบังคับให้ท่านอยู่ต่อแต่เรื่องซ่อมจวนข้าเองก็ทำได้ ส่วนเรื่องตั้งชื่อนั่นองค์ชายก็ทำเองได้ ท่านลองคิดให้ดีๆนะว่าทำไมถึงให้ท่านทำ แล้วก็ยังลักษณะของจวนที่เป็นแบบจี้ฉวนนี้อีก ท่านลองคิดดูว่าทำไมองค์ชายต้องทำเช่นนี้แต่เมื่อเห็นว่าหลี่เหวยนั้นไม่ยอมตอบอันใด ซูเซินจึงทนไม่ไหวกระทืบเท้าแหกปาก บอกนางว่าก็เพราะองค์ชายเขาชอบท่านจริงๆอย่างไรเล่า ข้าจะบ้าตายอยู่แล้ว พูดจบก็รีบตามองค์ชายออกไป ปล่อยให้หลี่เหวยคุ้นคิดอย่างวิตกอยู่เพียงลำพัง ในระหว่างที่ขนข้าวของเข้าจวนนั้นวีผิงสาวใช้ของหลี่เหวยก็กระซิบบอกนางว่าในใจขององค์ชายหกเนี่ยมีท่านอยู่ในนั้นแล้ว ช่วงนี้องค์ชายแปลกไป เพราะเขาอยากให้ท่านสนใจในตัวเขา ดังนั้นนะคะหลี่เหวยก็จึงบอกนางให้ไปบอกกับองค์ชายหกว่านางจะเข้าไปหาเขาเพื่อปรึกษาเรื่องบ้านของไปฝูทำให้สาวใช้ของนางพอใจมากที่นางรู้จักเข้าหาองค์ชายบ้าง จากนั้นทั้งสองก็คุยกันเรื่องบ้านของไปฝู องค์ชายหกวาดออกแบบมาอย่างสวยงาม แต่หลีเหวยก็แก้ไขบางจุดเพื่อให้เจ้าหมาน้อยใช้งานได้อย่างสะดวก ทั้งสองมองตากันแล้วก็รู้สึกดีต่อกัน หลีเหวยจึงกล้าถามเขาว่าที่เขาให้นางสอบได้ที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่เพราะอยากตั้งจวนใช่หรือไม่ เขาจึงตอบไปว่ามีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่จะตั้งเจ้าเป็นฮูหยินได้ แต่นางก็ตอบไปอย่างเจียมตัวว่า คนต่อไปจะต้องดีกว่านางแน่ เขารีบเอ่ยออกมาทันทีว่าจะไม่มีอีกแล้ว สิ่งที่คนอื่นคิดว่าข้าควรมีล้วนไม่ใช่ความต้องการของข้านางกำลังจะเอ่ยถามเขาว่าเขาหมายความว่าอย่างไร เขาก็รีบอธิบายออกมาทันทีว่าถูกต้องเขาชอบนาง คำตอบของเขาเนี่ยก็ทำให้ลีเวยถึงกับตะลึงไปชั่วขณะค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับตอนสารภาพรักของพระเอกของเราค่ะ ก็คือตอนที่ 10 นี้เองนะคะ หวังให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ติดตามกันไว้นะคะ จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้รู้ว่าหวานนั้นอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปแล้วนะคะ episode นี้หวานลาไปก่อน มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ